วันนี้ลูกค้าก็ส่งดาบคาตานะเหล็ก 1045 มาลับคมกับเรานะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของใครหลายคนนะ ดาบเล่มนี้ทำฮามอนเทียมมา มันไม่คมเลย ลูกค้าบอกว่าให้ช่างทำยังไงก็ได้ขอให้มันคมไม่เก็บฮามอนนะครับผม จัดไปครับ อย่างแรกเลยฮาบากิหลวมนะครับผม แล้วก็ฝักหลวมอันตรายมากนะครับผมที่มันหลวมเพราะว่ามันฝักแตกครับผม เดี๋ยวดูแลให้นะ ความคมไม่ต้องลองกับกระดาษหรอกครับ ลองกับมือช่างนี่แหละ เก่งกระดาษไม่คม <laughs> เก่งหล่อจริงนะครับผม ครับผม ก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะครับผม ใบดาบก็กลับมาขาววาวับสนิมหายไปแล้วนะครับผม ส่วนปลายขัดแบบคิสกิญี่ปุ่นนะครับผม สวยงามมากนะครับผม นี่ฮะ ปรับสมดุล balance เป็นแบบคมวีนะ ดาบสมัยใหม่ครับผม โอ้โหนี่ฮะ คมปุ๊บได้เลือดเลย <laughs> มุรามาสะเมืองไทยนะครับผม ฝักนะครับผม แก้ไขให้แล้วนะครับผม เอาพอใช้ไปก่อนนะมิติ balance โดยรวมนี่คือแบบถือว่าเป็นดาบที่ใช้จริงได้แล้วครับผมสมความตั้งใจของเจ้าของดาบนะ ความคมกดกระดาษสบายๆ สุดยอด เลือดที่หลั่งออกไปมันมักจะสอนเราว่าความกล้าหาญมาพร้อมกับความเจ็บปวด